สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ ต้านแรงโน้มถ่วงไม่ถูกจริงๆนะคะสำหรับกระแสการย้ายประเทศในเมืองไทยตอนนี้เนาะ วันนี้เนี่ยในฐานะทีมญี่ปุ่นแบบเรานะคะ ก็อยากจะมานำเสนอทั้งข้อดีและก็ข้อเสียว่าการย้ายมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีดีอะไร แล้วมันอาจจะมีอะไรที่เราจะต้องเอามาพิจารณานิดนึง ก็เท่าที่ดูๆเนาะประเทศญี่ปุ่นก็เป็นประเทศแบบ top ๆเลยที่คนไทยอยากจะย้ายมาอยู่กันนะคะ หลายๆคนอาจจะอยากมาอยู่เพราะแบบชอบหนุ่มญี่ปุ่น ชอบสาวญี่ปุ่น หรือว่าชอบอนิเมะชอบมังงะของญี่ปุ่น แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้อะไรบางอย่างในประเทศญี่ปุ่น แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่อยากจะโฆษณาขายฝันใช่ไหมเราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ให้ทุกคนได้เอาไปพิจารณากันว่า ข้อดีเนี่ยมันสามารถที่จะมาหักล้างข้อเสียที่เขามีได้หรือเปล่า แต่ต้องขอบอกกันนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่อินกับความเป็นญี่ปุ่น คือก่อนย้ายมาเรารู้จักวัฒนธรรมแบบ น้อยมาก รู้จัก อะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นน้อยมาก อนิเมะก็ดูแบบคนไทยจากช่อง9ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ เพลงญี่ปุ่นก็ไม่เคยฟังเลย หนังญี่ปุ่นก็ไม่เคยดูเลย หนังแบบหนังจริงๆนะ สิ่งที่เรารู้เนี่ยก็คือ1วีซ่ามันของ่ายเพราะว่าเราอยู่เชียงใหม่เนาะที่เชียงใหม่จะมีสถานทูตญี่ปุ่นกงสุลญี่ปุ่น ซึ่งการขอวีซ่ามันก็ดำเนินการได้แบบง่ายไม่ต้องบินลงไปกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะ ก็2เรามีทักษะภาษา แล้วความตั้งใจของเราตอนนั้นก็คือเราจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่น เพื่อให้สามารถสื่อสารกับคนญี่ปุ่นรู้เรื่อง และหวังว่าทักษะภาษาของเรามันจะทำให้เราเหมือนกับว่าได้เปรียบคนญี่ปุ่น <laughs> แล้วก็3เรามาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างจะบ่อย เพราะว่าตอนนั้นแบบ <laughs> เหมือนเรามีความแบบชินกับการขึ้นรถไฟไปนู่นมานี่ในโตเกียวอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าแบบญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งข้อดีข้อเสียทั้งหมดของวันนี้ที่เราจะเอามาเปรียบเทียบให้ทุกคนเนี่ย มันก็มาจาก background ของเราความคิดเห็นส่วนตัวของเรา แล้วก็สิ่งที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่ามุมมองของเรามันมาจากไหน เราอาจจะเป็นแบบหนึ่งในคนไม่กี่คนเลยก็ได้ที่ไม่ได้อินกับความเป็นญี่ปุ่น ไม่รู้เรื่องความเป็นญี่ปุ่นเลย แต่ว่าพอมาอยู่ญี่ปุ่นแล้วอ่ะ มันทำให้เราเหมือนกับว่า เต็มใจอยู่ต่อไปอ่ะ เหตุผลข้อดีข้อเสียมันมีอะไรบ้างก่อนจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกๆวันพุธค่ะ กระดิ่งไม่ต้องกดนะเกรงใจ <laughs> โอเคค่ะ เรามาดูข้อดีกันก่อนเนาะว่าถ้าเราย้ายมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะได้รับอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะเป็นเรื่องของโอกาสในการหางานหรือว่าทำงานค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศสังคมสูงอายุ แต่เป็นสังคมสูงอายุที่มีศักยภาพค่อนข้างมาก ดังนั้นความพร้อมที่เขามีกับประชากรในประเทศของเขาที่น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็เป็นโชคดีค่ะของชาวต่างชาตินะคะ ที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขา เปิดให้คนต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศญี่ปุ่นง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะมากๆ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าการที่คนไทยหรือคนต่างชาติเนี่ยหนีเข้ามาเป็นแรงงานผิดกฎหมายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมีน้อยลงน้อยลงกว่าสมัยก่อน แล้วสาขาอาชีพก็มีให้เลือกหลากหลายด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ถ้าพูดถึงเรื่องโอกาสในการหางานแล้วเราก็ต้องพูดถึง เงินเดือนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่จำวิดีโอนี้ได้นะคะ ที่เราอธิบายว่าเงินเดือนของญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในประเทศญี่ปุ่นในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ทุกคนก็อาจจะแบบโอ้โหทำไมค่าใช้จ่ายมันสูงจังจะเหลือเงินเก็บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราคิดว่าพอเรา settle down ได้ในระยะเวลาประมาณหนึ่งที่เราเริ่มรู้ว่าต้องซื้อของที่ไหน ต้องใช้จ่ายอะไรยังไงบริหารชีวิตในญี่ปุ่นได้แบบลงตัวแล้วเนี่ย เราคิดว่าก็เก็บเงินได้แบบเดือนละไม่น้อยนะ ข้อที่ 3 ค่ะ ก็เป็นเรื่องการต่อยอดของเงินเดือนเนาะก็คือพวกสวัสดิการประกันสังคม ประกันสุขภาพ เบี้ย เกษียณ ถ้าเราย้ายมาในฐานะของนักเรียน โรงเรียนก็จะจัดการให้ค่ะ ถ้าเราย้ายมาในฐานะของคนที่มาทำงาน บริษัทนายจ้างก็จะต้องให้สิ่งพวกนี้กับเราค่ะ แล้วสิ่งพวกนี้มันดียังไงนะคะ ก็อย่างเช่น การที่เราไปหาหมอโดยที่เราไม่ต้องรับภาระในการจ่ายค่าใช้จ่ายในการไปหาหมอแบบทั้งหมด คือรัฐจะช่วยออกให้ เราออกแค่น่าจะ 30% ของค่าใช้จ่ายนะ เรื่องของสวัสดิการขั้นพื้นฐานเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดมากๆนะคะ โดยเฉพาะในช่วงโควิดในประเทศญี่ปุ่นเนาะที่แบบว่าทุกๆคนในญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยได้สิทธิเท่าเทียมกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวญี่ปุ่น ตอนที่รัฐบาลออกเงินเยียวยาให้คนละ100,000 เยนเนี่ยทุกคนก็ได้เหมือนกันหมด ได้เวลาใกล้ๆกันหมด แล้วก็ได้แบบแฟร์ๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสัญชาติอะไรอาชีพอะไรแถมข้าราชการญี่ปุ่นนะก็ทำงานเร็วทำงานดีและมีประสิทธิภาพมากๆ ขนาดเราเป็นคนต่างชาติอะเรามีปัญหาอะไรเขาจะดูแลเราทุกๆขั้นตอน แล้วก็มีการ follow up ด้วยว่าโอเคหรือยังดีหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ มีการ follow up อะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเขาทำแบบนี้กันด้วยเหรออะไรเงี้ย แล้วก็ 3 ข้อที่พูดข้างต้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเป็นด้อยไปกว่าคนญี่ปุ่นเลย การที่แบบได้ยินคนไทยหลายๆคนพูดว่าต้องมาเป็นพลเมืองชนชั้น 2 ชนชั้น 3 ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย เราไม่เคยรู้สึกแบบนั้นอะคือมันเท่ากันอะ คือโอเคมันอาจจะมีแบบว่ากลุ่มบางกลุ่ม หรือคนบางคนที่เขาอาจจะเห็นว่าคนเอเชียชาติอื่น หรือว่าคนต่างชาติเนี่ยเป็นด้อยกว่าเขาอะไรเงี้ย มันก็ อยู่ที่ไหนก็มีอะอยู่ที่ไทยก็มีไหมคนแบบเนี้ยโอ้ข้อดีข้อที่ 4 ค่ะ ก็คือเรื่องของความปลอดภัย แน่นอนว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันปลอดภัยมากแค่ไหน คือมันอาจจะไม่ได้ปลอดภัย 100% อะไรเงี้ยแต่เราการันตีว่ามันปลอดภัยกว่าประเทศไทยมากๆ ความปลอดภัยแบบรอบด้านนะคะ ทั้งเรื่องของแบบความปลอดภัยทางด้านชีวิตและทรัพย์สิน การโจรกรรมอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมี แล้วก็ความปลอดภัยบนท้องถนนที่ทุกคนทำตามกฎระเบียบ แล้วก็การ เกิดอุบัติเหตุจากการประมาทเนี่ยมันมีแบบน้อยมากๆ ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเช่นเดินเดินไปตกท่ออย่างเงี้ยในนี้มันก็ไม่มีเรายังไม่เคยเห็นนะ แล้วบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยญี่ปุ่นมันมีไต้ฝุ่นมีแผ่นดินไหวมี ดินหลากภูเขาถล่มอะไรเงี้ยเยอะมาก ซึ่งเราอะอยากจะบอกว่า ก็เพราะมันมีสิ่งพวกนี้แหละค่ะทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่รับมือกับสิ่งพวกนี้ได้แบบสุดยอดมากๆพิสูจน์ได้จากการที่ถ้าใครตามข่าวใช่ไหมคะเมื่อปี 2019 ที่ญี่ปุ่นโดนไต้ฝุ่นฮาชิบิส มัน <laughs> ไต้ฝุ่นที่ดูรูปภาพถ่ายของมันแล้วเนี่ยเห็นแล้วแบบ เพราะว่าไต้ฝุ่นเนี่ยมันจะมาพร้อมกับการที่เอาน้ำทะเลเข้ามาแล้วมันก็จะท่วมเมืองใช่ไหมคะทางการโตเกียวก็แบบยกพื้นให้น้ำมันไหลเข้าอุโมงค์ค่ะก็จะมีอุโมงค์ยักษ์อยู่ใต้พื้นซึ่งณตอนนั้นเองอ่ะเราแล้วก็คนญี่ปุ่นอีกหลายๆคนเลยที่เพิ่งรู้พร้อมกันว่า OMG อย่างนี้ก็มีด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ 100% อย่างที่เราพูดนะเพราะว่าภัยพิบัติมันเป็นอะไรที่เรากำหนดไม่ได้ปลอดภัยกว่าบ้านเรามากๆ จริงๆโดยเฉพาะใครนะคะที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองตอนนี้แล้วอยากจะส่งลูกของตัวเองโดยเฉพาะลูกสาวอย่างเงี้ยออกมาแล้วรู้สึกเป็นห่วงจังเลยกลัวลูกไปมีอันตรายอะไรอย่างเงี้ยประเทศญี่ปุ่นค่ะเป็นประเทศที่เราคิดว่า เหมาะกับการส่งลูกสาวมาอยู่ <laughs> ข้อ 5 ค่ะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายในการเดินทางโอเคอันนี้เราอาจจะพูดแทนเกาะญี่ปุ่นทั้งหมดไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดใครได้ไปเมืองเล็กๆในญี่ปุ่นอย่างโอกินาวานอกเมืองโอกินาวาหรือว่าอาโมริหรือว่าเมืองแบบพวกมิยากิอะไรอย่างเงี้ยค่ะการคมนาคมการเดินทางของเขามันก็อาจจะยังไม่ได้สะดวกมากถ้าเราไม่มีรถยนต์ส่วนตัวมันก็เป็นส่วนน้อยแล้วก็พื้นที่เล็กๆเท่านั้นในประเทศญี่ปุ่นค่ะส่วนมากทุกพื้นที่ของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีรถไฟและหรือรถบัสการใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นโดยไม่มีรถยนต์ส่วนตัวเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเรื่องการคมนาคมคือไม่มีปัญหาเลยไม่มีปัญหาเลย <laughs> อันนี้คือข้อดีแบบรวมๆแบบผิวเผินแล้วกันเนาะเพราะว่าเราไม่อยากจะลง detail เยอะไม่งั้นวิดีโอมันจะยาวเกินไปค่ะไหนจะเรื่องของอาหารความปลอดภัยของการรับประทานอาหารเรื่องของโอ๊ยอะไรแบบเยอะแยะมากมายอะค่ะเราขอละไว้ในฐานที่เข้าใจตรงกันแล้วกันเนาะ ต่อมาค่ะมาดูข้อเสียกันบ้างค่ะว่าถ้าย้ายมาญี่ปุ่นเนี่ยมันมีอะไรที่เราจะต้องแบบเสียไปบ้างข้อแรกก็คือเรื่องของต้นทุนค่ะการย้ายถิ่นที่อยู่เนี่ยมันเสียเงินอยู่แล้วอะเนาะแต่ว่าการย้ายมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจจะเสียเยอะกว่าที่อื่นนิดนึงยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือการเช่าอพาร์ตเมนต์ในประเทศญี่ปุ่นค่ะมันไม่ได้มีแค่ค่าเช่าหรือว่าค่าแบบค่าส่วนกลางอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะคะมันยังมีเรื่องของรายละเอียดค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆในการย้ายเข้าครั้งแรกค่ะเช่นค่ามัดจำซึ่งส่วนใหญ่แล้วมัดจำเนี่ยเขาจะขอมัดจำ1เดือนก็คือค่าเช่า1เดือนถ้าเกิดว่าค่าเช่าห้อง 30,000 ค่ามัดจำก็บวกไปอีก 30,000 การซื้อของซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านอีกบางที่มีชาร์จ key money ซึ่งไม่ได้ถูกเลยการย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์ในประเทศญี่ปุ่นนะคะจะต้องเสียค่าย้ายเข้าหรือว่าการจ่ายเงินในเดือนแรกเนี่ย ประมาณบวกลบ 100,000 บาท แล้วก็มากกว่านั้นแล้วแต่ไซส์ของอพาร์ตเมนต์ และประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีคำศัพท์เฉพาะให้กับสิ่งสิ่งนี้เลยก็คือคำว่าความจนที่เกิดจากการย้ายบ้าน คือมัน เกลี้ยงบัญชีจริงๆอะค่ะ <laughs> แล้วก็ข้อที่2เนี่ยเรื่องของการลงหลักปักฐาน การย้ายถิ่นที่อยู่ การย้ายไปอยู่ที่ไหนไปครั้งแรกเนี่ยมันยากเสมอ โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ทุกอย่างมันต้องเข้าไปอยู่ในระบบ ดังนั้นการที่ย้ายมาครั้งแรกอะเราต้องเอาตัวของเราอะเข้าไปอยู่ในระบบในทุกๆด้านทุกๆมิติ ดังนั้นเรื่องของเอกสารต่างๆ เรื่องของแบบหานู่นหานี่เบอร์โทรศัพท์เปิดบัญชี หาบ้านหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ มันจะวุ่นวายมากๆในช่วงแรก วุ่นวายแบบสุดๆ ถ้าเกิดว่าเรามาคนเดียวนะ ก็การจัดการคนเดียวเป็นเรื่องที่ยากมากๆแต่เราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอะที่แบบว่าไม่ว่าเราจะย้ายจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ จะย้ายจากกรุงเทพไปภูเก็ต กรุงเทพมาเชียงใหม่ ไม่ว่าจะย้ายไปที่ไหนในโลกใบนี้ มันก็จะต้องเจอกับความยุ่งยากในเรื่องเอกสารอยู่แล้ว มันก็ไม่น่าจะใช่ข้อเสียที่ใหญ่โตอะไรมากมาย <laughs> แล้วก็ข้อที่3ค่ะอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่มองหาสัญชาติที่2คือที่นี่เนี่ยยังไม่อนุญาตให้ถือ2สัญชาติ คือถ้าเราต้องการจะถือพาสปอร์ตญี่ปุ่นเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย เราจะต้องสละสัญชาติเดิมของเราทิ้งก่อน ซึ่งถ้าใครยังรู้สึกหวงเป็นห่วงสัญชาติไทยพาสปอร์ตไทยเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกลำบากใจนิดนึงว่าอยากได้ญี่ปุ่นด้วยอยากได้ไทยด้วยมันไม่ได้ <laughs> แต่การขอสัญชาติญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถละทิ้งสัญชาติไทยได้เนี่ยแล้วอยากจะมาเปลี่ยนเป็นสัญชาติญี่ปุ่นเนี่ยทำยังไงบ้าง เอาไว้วิดีโอต่อๆไปเราจะอธิบายให้ฟังค่ะ ข้อที่4มันน่าจะเป็นเรื่องของภาษา ข้อนี้เนี่ยเราไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นข้อเสียแบบเต็มๆตัว เพราะว่าสำหรับบางคนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษ อาจจะค้นพบว่าเฮ้ยเรา get ภาษาญี่ปุ่นมากกว่า แต่สำหรับคนที่ถนัดภาษาอื่นอยู่แล้วแล้วต้องมาเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมภาษาญี่ปุ่นมันยากจังอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการเรียนภาษาการพยายามสื่อสารกับคนท้องถิ่นค่ะ แต่ทุกๆภาษาที่เราเรียนน่ะมันไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนั้นๆ รายล้อมไปด้วยคนที่พูดภาษานั้นๆ มันไม่มีทางที่เราจะพูดไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ข้อเสียเนาะ เราขอเรียกว่ามันเป็นความท้าทายละกัน ไปข้อที่5ค่ะ เป็นข้อที่แบบใหญ่ๆเลยที่หลายๆคนอาจจะแบบว่าหยุดก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> ขอคิดก่อน <laughs> ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมการทำงานในประเทศญี่ปุ่นค่ะ เราก็พูดมาในหลายๆวิดีโอแล้วเนาะว่าการทำงานในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างหนัก แล้วก็มันเหมือนจะมี mindset อยู่อย่างหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นที่มองคนเป็นเครื่องจักร อันนี้น่าจะเป็นข้อเสียแบบหลักๆเลยที่ทำให้คนหลายๆคนไม่กล้ามาที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะว่ากลัวได้ไปทำงานในบริษัทที่เป็นแบบนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งมาดูวิดีโอนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปเช็ค playlist ที่เราทำไว้นะคะ เรื่องของการทำงานในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยว่ามันมีบริษัทมีองค์กรประเภทไหนบ้างในประเทศญี่ปุ่นที่ โหดมากๆ แล้วมันมีทางไหมที่เราจะเข้ามาทำงานในประเทศญี่ปุ่น โดยที่ไม่ต้องไปเจอกับบริษัทประเภทนั้น ก็บอกสั้นๆเลยว่ามีทางแน่นอนค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นทุกบริษัทนะที่ทำงานได้โหดแบบนั้น ญี่ปุ่นมีสายงานแล้วก็มีอาชีพที่เยอะมากๆที่เราอาจจะยังคิดไม่ถึง แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนขายจิตวิญญาณให้กับปีศาจอะ <laughs> แล้วก็ข้อเสียข้อต่อไปนะคะ ก็เป็นเรื่องของลูกบิดประตูค่ะ ไม่มีนะคะ ลูกบิดญี่ปุ่นเนี่ยถนอมมือไม่ทำร้ายมือคุณแน่นอนค่ะ ย้ายมาได้ค่ะ คือช่องของเราเนี่ยก็ได้นำเสนอเรื่องแบบข้อเสียของประเทศญี่ปุ่นไปก็ไม่น้อยเหมือนกันเนาะ <laughs> แต่เราอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป เพียงแต่เราอาจจะต้องมาดูว่าข้อดีนั้นๆเนี่ยมันสามารถยกระดับชีวิตเราได้ยังไงบ้าง แล้วข้อเสียนั้นนะมันเป็นข้อเสียที่แบบเรารู้ว่ามันมีแต่เราสามารถแบบ ignore มันได้ไหม เราสามารถอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขไหม ซึ่งการที่เราเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้อินกับความเป็นญี่ปุ่น แล้วก็ไม่ได้ชอบไม่ได้หลงรักญี่ปุ่นตั้งแต่แรกเนี่ย เหมือนเราค่อยๆรักประเทศนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ที่นี่ก็โอเคดีนะ แล้วก็ไม่มี plan ว่าจะกลับเมื่อไหร่ด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่ที่นี่ก็ดีออก <laughs> ดังนั้นแน่นอนค่ะการย้ายประเทศการย้ายถิ่นที่อยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะท้าทายเนาะแล้วก็คิดว่าถ้าอยากมาอยู่จริงๆเนี่ยมาเลยค่ะรออยู่ หรือว่าถ้าใครที่แบบยังไม่แน่ใจขอเวลาเก็บข้อมูลนิดหน่อยเนี่ยก็ได้เลยเต็มที่นะคะ อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะเพราะเราจะอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมญี่ปุ่น วิธีการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกๆวันพุธค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย